จากศูนย์สู่ทีมชาติ เรื่องราวของ วันครู กรรณิกา บุญรอดกำแพงวอลเลย์บอลแห่งอนาคต หนึ่ง บทนำ ดาวดวงใหม่แห่งวงการลูกยางไทย ท่ามกลางดาวรุ่งที่น่าจับตาของวงการลูกยางไทย มีชื่อหนึ่งที่พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างน่าทึ่ง วันครู กรรณิกา บุญรอด เด็กสาวผู้ใช้เวลาไม่ถึง สาม ปี เปลี่ยนความสูงให้กลายเป็นบันไดสู่ทำเนียบทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ยู สิบหก อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ของเด็กสาวคนนี้ เรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงประวัติของนักกีฬา แต่คือบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่นที่สามารถเอาชนะทุกข้อจำกัด และทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เรียบง่ายที่สุด สอง จุดเริ่มต้น จากความสูงสู่ความมุ่งมั่น เส้นทางของนักกีฬาทุกคนล้วนมี จุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน แต่สำหรับกรรณิกา เรื่องราวของเธอคือสมการที่น่าทึ่ง ด้านหนึ่งคือต้นทุนที่มีมาแต่กำเนิด เรือนร่างสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร แต่อีกด้านของสมการคือ ศูนย์ คือการไม่มีพื้นฐานวอลเลย์บอลใดๆติดตัวมาเลย ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง เธอจึงต้องสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ด้วยสองมือและความมุ่งมั่น ตั้งแต่การจับลูกไปจนถึงทักษะที่ซับซ้อนที่สุด แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ทัศนคติที่พร้อมเปิดรับการเรียนรู้และความไม่ย่อท้อของเธอ ได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าพรสวรรค์ใดๆ และเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เธอทุ่มเทให้กับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง นับจากนั้นเป็นต้นมา สาม พลังแห่งความพยายาม หัวใจที่หลอมรวมกับพรแสวง ในโลกของกีฬา เส้นทางของกรรณิกา บุญรอดคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า พรแสวง สามารถเอาชนะข้อจำกัดด้านประสบการณ์ได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ความมุมานะในการฝึกซ้อมที่ผลักดันเธอ แต่เป็นหัวใจที่แข็งแกร่ง ที่ไม่เคยยอมแพ้ เมื่อผสานกับทัศนคติที่เล่นจริงจัง ในทุกจังหวะทำให้ทุกครั้งที่เธอลงสนาม ก็พร้อมลุยทันที คุณสมบัติเหล่านี้หลอมรวมกันเป็นพลังขับเคลื่อน ที่ทำให้เธอพัฒนาฝีมือแบบก้าวกระโดด และพิสูจน์ตัวเองในสนามแข่งขันจริงอย่างเวทีวอลเลย์บอลเอเชียชิงแชมป์ประเทศไทย ความทุ่มเททั้งหมดนี้ ตอกย้ำความจริงที่ว่า ความสำเร็จของเธอไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ตำแหน่งเอ็มเยาวชนทีมชาติไทย ยู สิบหก ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย หยาดเหงื่อและความพยายามทั้งหมดนี้ ได้แปรเปลี่ยนเป็นทักษะที่จับต้องได้ และสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงในสนามแข่งขัน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณค่าของพรแสวง ที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง สี่ ผลลัพธ์ในสนาม พลังตบและเกมป้องกันที่น่าเกรงขาม ความทุ่มเทในการฝึกซ้อม จะไร้ความหมายหากไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นประสิทธิภาพในสนามได้ และสำหรับกรรณิกา ผลลัพธ์ที่ปราขีดล่าง กดออกมานั้นเป็นรูปธรรมและน่าเกรงขามอย่างยิ่ง ในฐานะผู้เล่นตำแหน่ง Middle Blocker เอ็ม บี เธอได้กลายเป็นฝันร้ายของคู่แข่งทั้งในเกมรุกและเกมรับ ในเกมบุก เธอทะยานขึ้นตบลูกด้วยความสูงถึง สามร้อยสิบห้า เซนติเมตร เปลี่ยนความได้เปรียบทางร่างกาย ให้กลายเป็นอาวุธทำคะแนนที่เฉียบคม ขณะที่การเข้าทำบอลเร็วก็ไม่เก๊ทำให้เธอเป็นตัวเลือกในการโจมตีที่หลากหลาย แต่จุดแข็งที่โดดเด่นที่สุดของเธอ คือเกมป้องกัน เธอสร้างกำแพงมนุษย์ที่ความสูง สามร้อยแปด เซนติเมตรเหนือตาข่าย ซึ่งสูงกว่าห่วงบาสเกตบอลมาตรฐานเสียอีก ทำให้เส้นทางการตบของคู่แข่งแทบจะถูกปิดตาย จนได้รับการยอมรับว่า โดยเฉพาะบล็อกทำเอาคู่แข่งเหนื่อย ทักษะที่ครบเครื่องนี้เอง ที่ทำให้เธอไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่น่าจับตา แต่เป็นความหวังที่สำคัญของวงการวอลเลย์บอลไทยอย่างแท้จริง ห้า บทสรุป แรงบันดาลใจสู่กำแพงแห่งอนาคต เรื่องราวของ วันครู กรรณิกา บุญรอด ไม่ใช่แค่ประวัติของนักกีฬา แต่คือตำนานบทเล็กๆที่กำลังเริ่มต้นขึ้น ตำนานที่ตอกย้ำว่า ความสำเร็จไม่ได้ถูกจำกัดด้วยจุดเริ่มต้น แต่ถูกกำหนดด้วยขนาดของความฝัน และความพยายาม เส้นทางของเธอได้มอบบทเรียน และสร้างแรงบันดาลใจอันทรงคุณค่าให้กับทุกคน แก่นของเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ สามารถสรุปได้เป็นสามประการสำคัญ จุดเริ่มต้นไม่สำคัญเท่าความมุ่งมั่น การไร้ซึ่งพื้นฐาน ไม่ใช่กำแพงที่ขวางกั้น แต่ความตั้งใจจริงและหัวใจที่พร้อมสู้สามารถทลายทุกอุปสรรคได้ ความสำเร็จมาจากความพยายาม ตำแหน่งในทีมชาติ คือรางวัลขององค์การทำงานหนัก การฝึกซ้อมอย่างมุมานะ และความทุ่มเทที่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพราะโชคช่วย อนาคตอยู่ในมือเรา กรรณิกา บุญรอดคือ ความหวังของวงการวอลเลย์บอลไทย และเป็นบทพิสูจน์ว่า คนรุ่นใหม่สามารถปั้นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ได้ ด้วยสองมือของตนเอง เธอคือแรงบันดาลใจที่กำลังจะเติบโตขึ้นเป็น กำแพงแห่งอนาคตที่แข็งแกร่งของวงการลูกยางไทยต่อไป